สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมี New Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สีเทาแลมโบสวยๆเลยค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ หรือว่ากำลังมองหายาริสมือสอง สีเทาแลมโบรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ฟางคัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะคะ ฟางฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆจะได้เป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ หล่อๆเลย ดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะสำหรับโฉมนี้นะ กันชนล่างนะคะได้เป็นสีดำค่ะ ไฟหน้านะคะ แอล อี ดี Projector ค่ะ ใสๆเลยค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ ไฟหน้าใสๆสวยๆเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะพี่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอัลลอยทูโทนขอบ สิบห้า นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานค่ะ ในส่วนของยางนะคะ ก็ได้เป็นยางดันลอปเลย คันนี้ยางอ่ามาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ เป็นยางเดิมออกมาจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้เดิมทุกทุกอ่าทุกอย่างเลยนะคะ การันตีเลย เดิมหมดนะคะ เลขไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันโลเท่านั้น ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ พี่ๆได้เป็นสีดำค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อย มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้จะได้เป็นระบบกุญแจ keyless ค่ะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ แท้เดิมโรงงานแน่นอนค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีดำค่ะ แผงประตูนะคะ สีดำเงาเงาสวยๆเลย ไม่มีรอยขีดรอยขูดนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ มาพร้อมระบบ Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ พวงมาลัยสวยๆเลยนะคะ เงาๆเลย ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย สวยๆเงาๆนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยค่ะ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ เบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีขาวนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยค่ะ เบาะหนังตึงๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ เดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูค่ะว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะคันนี้ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเท่านั้นค่ะ นี่แอร์ออโต้นะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะพี่ๆ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะพี่ๆ เลขไมล์หมื่นสี่เท่านั้นนะคะ รถหนึ่งอ่ารถสองปี ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนาะ รถสองปี warranty ศูนย์ยังอยู่อีกปีหนึ่งนะคะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้สวยๆเลยใช้งานยาวๆเลยนะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ กระจกบานหลังนะคะ แท้เดิมโรงงานเช่นกันค่ะ แผงประตูนะคะ สวยๆเลย แผงประตูไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ ไม่มีถูกไขหัวน็อตไม่มีขยับค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเลย เบาะหนังตึงๆนะคะ เบาะหนังสวยๆตึงๆเลยค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยขูด มาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ สปอยเลอร์หลังค่ะ นี่เหลี่ยมสันรถนะคะ พี่ๆ สวยๆเลยค่ะ สวยๆ คมๆเลยนะคะ สีเทาแลมโบหล่อมากๆ ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ กระจกหลังแท้เดิมโรงงานนะคะ ไฟท้ายใสๆเลยค่ะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มาพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวพาชมในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะพี่ๆ สวยๆนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ ไฟพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย ไฟท้ายพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขแน่นอน โครงสร้างตัวรถนะคะ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำนะคะ ของเรามีบริการตรวจรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการด้วยนะคะ พี่ๆ มาพร้อมชุดซ่อมยางนะคะ ฉุกเฉินไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ ภายในโครงสร้างนะคะ สวยๆเลย รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ เห็นอยู่ชัดเจนค่ะ ในส่วนของรอยซีลตัวรถนะคะ เดิมแน่นอนค่ะ การันตีเลย ตัวรถจริงสวยกว่าในวิดีโอแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่ซอยเสรีอ่าไม่ใช่อ่าขอโทษค่ะ ของหนูจะอ่าถ้าคันนี้จุดจอดจะอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ แต่ว่าอ่าบริษัทเรามี สาม สาขาจะมีที่อ่าเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งด้วย แล้วก็ ถนนเสรีไทย เก้าสิบห้า ด้วยนะคะ มี สาม ที่นะ แต่ว่าถ้าใหญ่สุดจะเป็นที่ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะสำนักงานใหญ่มีรถจอดที่อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าคัน พี่ๆเข้ามาดูได้เลย หรือถ้าเกิดใครอยู่ใกล้มีนบุรีก็นัดเข้าไปดูแถวนั้นได้เหมือนกันนะคะ ตัวรถฝั่งนั้นก็มีจอดเช่นกันค่ะ ในส่วนของตัวหัวน็อตตามซอกประตูนะคะ พี่ๆสวยๆเดิมๆค่ะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับแน่นอนนะ แผงประตูไม่มีรอยขีดรอยขูดนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย ภายในสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ กระจกเดิมนะคะ โรงงาน ด้านข้างกระจกเดิมนะคะ ทุกบานเลยค่ะ หัวน็อตสวยๆไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ สครับเพจอ่าเพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนค่ะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะคันนี้ มาพร้อมกับ ด้านในก็มีเป็นคู่มือยังอยู่ เอกสารเรายังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ หัวน็อตนะคะสวยๆเลย ภายในสวยมากนะคะคันนี้ไม่มีช้ำเลย เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงเลย ภายในสวยเดิมมากๆไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยค่ะเบาะหนังสวยๆตึงๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะปีใหม่ไม่น้อยผ่อนสบายๆนะคะแนะนำเลยค่ะสีเทาแลมโบหล่อๆเลย แล้วก็กระจกหน้านะคะก็เดิมแท้โรงงานเช่นกันค่ะ อ่าเดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะพี่ๆหน้าตัวรถ คานหน้านะคะ คานหน้าสวยๆเลย แก้มซ้ายแก้มขวานะเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูแล้วกันนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย รอยปั๊มแบรนด์นะคะโตโยต้าคมๆเลยค่ะจากโรงงานนะคะคมๆเลยเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีไหลมีเยิ้มนะคะสีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่เลยค่ะ คานหน้าสวยๆนะคะพี่ๆคานหน้าสวยๆเดิมๆเลยหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาสวยๆแบบนี้เลยค่ะไฟพาร์ทเดิมโรงงานนะคะทุกดวงเลย สติกเกอร์นะคะจากโรงงานแผ่นกันความร้อนนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะพี่ๆเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทค่ะ คันนี้ รถปีใหม่ไมล์น้อยใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สีเทาแลมโบหล่อๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ภายในสวยๆไม่มีช้ำนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็นรถกลุ่ม อีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ น่าใช้งานมากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ